เอ้าทำไมวันนี้เลิกเร็วล่ะ
เมฆแย่แล้ว
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ไอ้บันเทพอะสิ จับไอ้ไม้ไว้ในโรงน้ำแข็ง
ไม้ ไม้
เข้าไม่ได้ นายสั่งไม่ให้ใครเข้า
พวกแกเอาลูกฉันไปไว้ที่ไหน
ลูกแกเหรอ สงสัยป่านนี้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วมั้ง
มาแล้วเหรอไอ้เมฆ
มันเทพ ไม้อยู่ไหน ไม้
แกคิดว่าแกจะได้เข้าไปง่ายๆกันอย่างน้อยๆแกก็น่าจะแสดงความสามารถ ให้ลูกแกเห็นหน่อยนะ ให้มันสมกับความเป็นพ่อของแก
แกรู้แล้วไหม แกทำแบบเนี้ยไม้มันเกี่ยวข้องอะไรด้วยมันอาจตายได้นะเว้ย
แกก็แสดงความสามารถให้ลูกแกเห็นนี่
ไม้พ่อมาแล้วลูก
ไอ้ไอ้ฉันอยากจะรู้นะ แกจะปกปิดฝีมือเอาไว้ทำไม เปิดเผยมันออกมา
แกทำแบบนี้เพื่ออะไรพันเทพ เพื่อเอาชนะไอ้เรื่องไร้เหตุผลแบบเนี้ยเหรอ
แกก็รู้ไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันอยากชนะ ฉันก็ต้องชนะเว้ย
ไม้ไม้พ่อมาแล้ว พันเทพ ถ้าลูกฉันเป็นอะไร ฉันจะฆ่าแก
ฉันรอวันที่แกจะมาฆ่าฉัน ใจจะขาดแล้วไอ้เมฆ
ไม้ไม่เป็นไรนะไม้เข้มแข็งไว้ลูก
พ่อ
BUGABOO INTER